ถ้าจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะก็คงจะเป็นเซอร์ไพรส์อันเดียวว่าศาลยกฟ้องนั่นแหละครับเซอร์ไพรส์มากเลยนะถ้าศาลยกฟ้องนี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะเพราะคดีนี้ระดับผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเบอร์หนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงไปปฏิบัติงานเองลงไปสั่งการเองและแล้วก็มาถึงวันที่คดีของน้องชมพู่เนี่ยนะครับจะมีคำตัดสินแน่นอนครับว่าลุงพลเนี่ยจำเลยคนที่หนึ่งเนี่ยจะต้องไปศาล ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าศาลจะตัดสินว่ายังไงเพราะว่า ล่าสุดครับ มันมีประเด็นว่า เขาอาจจะขอเลื่อนการตัดสินออกไปอีกครับหลังจากที่คราวก่อนเลื่อนมาแล้วรอบนึงครั้งนี้อาจจะขอเลื่อนอีกก็ได้ โดยฝั่งจำเลยอาจจะอ้างว่า ไม่สบายกระทันหันก็เป็นได้แต่อย่างไรก็ตามครับคดีนี้นะครับมันก็มีความสลับซับซ้อนมีความยืดยาดยืดยาวมาตั้งหลายปีแล้วนะ ถ้ามันจะต้องตัดสินก็น่าจะตัดสินไปเลยครับเพราะเชื่อว่า ศาลท่านน่าจะมีคำตัดสินออกมาแล้วแต่จะอ่านคำตัดสินหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ หลายคนนะครับก็อยากรู้ว่าคำตัดสินแล้วเนี่ยลุงพลเนี่ยจะต้องถูกจองจำหรือเปล่าอ่ะมันจะมีออกมาสองมุมนะ ถ้าศาลตัดสินแล้วลงโทษเนี่ย คดีแบบนี้ไม่รอหรอกครับเอาเข้าเรือนจำเลยลุงพลโดนจองจำแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่า ศาลยกฟ้องลุงพลเนี่ยก็จะเป็นอิสระ และนะครับ มันจะเป็นกระบวนการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของลุงพลเองแน่ ถ้าตัดสินมาว่ายกเนี่ยลุงเนี่ยหล่อเลยแต่ถ้าตัดสินมาว่า ผิดเนี่ย ลุงเนี่ยเข้าสังเตเลยนะครับทนายรณรงค์เนี่ยนะคิดว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกี่ยวกับคดีนี้อีกหรือไม่ถ้าจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะก็คงจะเป็นเซอร์ไพรส์อันเดียวว่าศาลยกฟ้องนั่นแหละครับเซอร์ไพรส์มากเลยนะถ้าศาลยกฟ้องนี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะเพราะคดีนี้ระดับผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเบอร์หนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงไปปฏิบัติงานเองลงไปสั่งการเองลงไปเก็บหลักฐานเองแล้วสั่งฟ้องด้วยแต่ถ้าปรากฏว่าสั่งตัวเองสั่งฟ้องไปแล้วเนี่ยและอัยการก็สั่งฟ้องด้วยเนี่ยปรากฏว่ามันเอาผิดไม่ได้เนี่ยภาษาบ้านๆเลย หน้าแตกครับ อดีตผบ.ตร.สุวัฒน์เนี่ยต้องตอบคำถามสังคมอีกเยอะครับแม้จะเกษียณไปแล้วก็ตามนะครับอยากฝากถึงใครบ้างในเรื่องนี้ ก็คงไม่อยากจะฝากถึงใครหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่น้องคนหนึ่งหายไปจากบ้านแล้วพบเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ แล้วก็เราก็ตามหามาตลอดว่าใครที่เกี่ยวข้องกับการทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นร่างไร้วิญญาณซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ลุงพล อย่างไรก็ตามนะครับ รอคำพิพากษาออกมาแล้วเราจะได้รู้ว่าวันนั้นน้องชมพู่เกิดอะไรขึ้นวันนั้นลุงพลทำอะไรไป และหลังจากที่ทั้งลุงพลทั้งน้องชมพู่ ไปเกี่ยวข้องกันแล้วทำไมร่างไร้วิญญาณถึงได้ปรากฏขึ้นอ้อ และอันหนึ่งที่น่าสนใจในคดีนี้ก็คือไสยศาสตร์มนต์ดำเพราะว่ามีการเบิกความเอาผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ด้านไสยศาสตร์มาสู้กันในศาลด้วยครับโดยเขาสู้ประเด็นว่าลุงพลเนี่ยไปทำพิธีสะกดวิญญาณเพราะกลัววิญญาณน้องเนี่ยมาตามอาฆาต ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าในกระบวนการทางกฎหมายศาลท่านมองอย่างไรรณรงค์เองก็รออ่านคำตัดสินด้วยความระทึกใจเหมือนกันครับ